Triceratops เป็นตระกูลไดโนเสาร์กินพืชที่สูญพันธุ์แล้วที่ปรากฏครั้งแรกในช่วงปลายในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ประมาณ 68 ล้านปีก่อนในบริเวณที่ปัจจุบันคืออเมริกาเหนือ มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายในจำพวกไดโนเสาร์สูญพันธุ์ในเหตุการณ์การสูญพันธุ์ยุคครีเทเชียสพาลีโอจีนเมื่อ 66 ล้านปีก่อน Triceratops กระโหลกที่มีเขา3เขาแถบริมกระดูกขนาดใหญ่ และร่างกายขนาดใหญ่ที่เดินสี่ขา โดยเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุด มีความยาวถึง 9 เมตร สูง 3 เมตร และหนัก 6-12 ตัน Triceratops เป็นเหยื่อของไทแรนโนซอรัส ถึงแม้ว่ายังไม่มีความแน่ใจว่าทั้งสองตัวนี้เคยสู้กันเหมือนที่พิพิธภัณฑ์จัดแสดงหรือตามภาพยนตร์ยอดนิยมได้นำเสนอหรือไม่ก็ตาม เขาสามเขาบนหัวยังคงเป็นที่ถกเถียง ในอดีต เขานี้ถูกมองเป็นอาวุธป้องกันนักล่า แต่ในช่วงล่าสุดได้ตีความว่าคุณสมบัตินี้มักใช้ในการระบุสปีชีส์หาคู่และแสดงความเป็นใหญ่ เหมือนกับเขากวางและกีบเท้าในปัจจุบัน ตัวอย่างของ Triceratops ส่วนใหญ่พบจากกะโหลกศีรษะหรือกะโหลกศีรษะบางส่วน และกระดูกจากส่วนอื่นๆของร่างกาย ก็พบได้น้อยกว่านักชีววิทยาสามารถระบุได้ว่าขาหลังของ Triceratops มีขนาดใหญ่กว่าขาหน้า จากซากดึกดำบรรพ์ของส่วนอื่นๆของร่างกาย แต่ทั้งสองขาหลังก็แข็งแรงมาก เป็นที่ถกเถียงกันว่าขาหน้าตั้งตรงเต็มที่เหมือนในแรด ฝากกดติดตามช่องสารคดีดีๆอย่างนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ